ครับผักขะแยงกำลังได้การอยู่ครับพี่น้องปลูกใส่ขันไว้
โดยทางอำเภอนะครับได้
ผักขะแยงนานะครับเอาไว้ใส่ป่นปลา
ประสานนะครับมาทาง นะครับก็คือ
แกงหน่อไม้นะครับแจ่วกบ
เกี่ยวกับ กลุ่มเกษตรกรนะครับคือ
ป่นกบ แซ่บๆอันนี้ก็ผักกระโดนครับพี่น้อง
กลุ่ม เกษตรกรพี่น้อง
กินตลอดนะครับนี่
ในบ้านของเรานะครับที่เขาร่วม
ป่นปลามากินตลอดครับ ข้างๆต้นมะพร้าวผม
โครงการ ธนาคารโคกระดูกนะครับ
นะครับ นี่ก็
ธนาคารโคกระดูกนะครับ
ถังอาหารปลาครับ ไปให้อาหารปลากันครับผม
เวลานี้นะครับคือ
เช้านี้ไปกันเลย
สามโครงการที่ว่า
ผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศข่าวแจ้งข่าวครับผม
บ้านเฮานะครับที่เขาโครงการนะครับจากทาง
อ๋อกระจายข่าว
ผ่านการตรวจ ทางสำนักงานบริษัทอำเภอนะครับลงมาตรวจ
ฝนตกครับเมื่อคืนนี้
ทางการเกษตรกร
ฝนตกก็จะจืดจักหน่อยพี่น้องย่างหยาดจักหน่อย
นะครับทางเกษตรกรบ้านเฮา ช่วงแรกนะครับช่วงแรกก็คือ ทางอยู่ สายที่ไร่นะครับ ทางอยู่สายที่ไร่นะครับ ก็คือ
อยากแฉะครับ
บ้านเฮานะครับที่หมดที่แรก
เอ้ยต้นไม้ หักละเป็นห่มละ
ช่วงหลังนะครับช่วงหลังนะครับ ทาง ตำบลโคกศรีนะครับตำบลหนองโพ
ไข่หอยก็
ตำบลหนองย่างนะครับบางส่วน
เริ่มมีอีกแล้วครับพี่น้อง
ทางตำบล
โอ้ยน้ำก็จะขึ้นมาท่วมหากกไม้ผมอีกแล้วเหลือต้นเดียวได้นี่
เพิ่นได้สละสิทธิ์
ตุเย่เวลาต้นละ
นะครับ โคและก็ดูนะครับคืองัวนะครับคืองัวนะครับคือควาย เพิ่นได้สละสิทธิ์นะครับที่ก็เลย
อ่ะ มันสิกินให้บ่ฝนนักกะยาตกเมื่อคืน
สละสิทธิ์ให้ตำบลต่างๆนะครับ
โอ้กินคือเก่าครับกินคือเก่า
เพราะว่า มีหมู่บ้าน คือบ้านหนองแคนนะครับหมู่บ้านน้ำหลอก แต่ว่าทางอำเภอได้ ส่งประกวด หมู่บ้าน เข้มแข็งหรือว่าหมู่บ้านเข้มแข็งระดับ จังหวัดระดับเขต ระดับภาคระดับเขต ผู้รู้นี่ก็ได้ไปตลาด ทางกรรมการนะครับในระดับเขต มาที่ตามประเมินนะครับโครงการ หมู่บ้าน ได้ทำในห้องนะครับคือทางนายอำเภอนะครับเลย นะครับจังหวัดสยามนะครับ จังหวัดน้ำหลอก ก็เลยจัดเข้า ลงในส่วนขาย ประมาณ 4-50 ตัวนะครับ 4-50 ตัวของบ้านแค่
โอ้
มันก็เลยเหลือนะครับ
เขา ได้การครับ
เลยรับ50 ตัว เลยมีควายเหลือนะครับมีควายเหลือ จัดสรรมาลงมาบ้านควายเฮาอีกเจ็ด รอบก่อนนะครับได้ ที่ ก็เลยไม่เจ็บตัวนะครับ ก็คือ จังซี่นะครับคือกลุ่ม
นกมากินข้าวแล้วครับ บ่ทันละแก่ซ้ำกินละ
ช่วยนะครับ ทางบริษัทนะครับไปแจ้งมานะครับแจ้งมาก็คือมุดจากมาลงไป
ข้าวกำลังตื่น นก อ๋อนกกระจาบพุ่นนะพี่น้อง
มือนะครับมือ
กินข้าวผมแล้วครับผม
มันจะมี
นี่
โค้หรือว่างัวเฮานี่
4-5 ตัว
มาส่งนะครับทางอำเภอนะครับมาส่งนะครับมาจากพี่น้อง
เขาบ่ทันละแก่ซ้ำ
จะวางข้อประสงค์นะครับมาไกลพอสมควร มือนะครับงัวจะมาลงนะครับให้กับเกษตรกรอีก35นะครับ35ตัวนะครับ35ตัวนี่คือ
โอ้เราจะเอาวัวเอาควายมาให้
ที่นั่นก็นะครับเกษตรกรบ้านเฮานะครับอันนี้
เกษตรกรเลี้ยงครับ เลี้ยงเอาลูกมัน
จะให้ไปทางอำเภอนะครับจะไปทางอำเภอ นี่นะครับเป็นแพ ไม้ไผ่นะครับสำหรับผู้ที่ได้ ควายหรือได้งัวนะครับให้ขึ้นไป
เตรียมไหลเรือไฟบ่แพ้ไหมพ่อ
ทางอำเภอนะครับนี่นะครับเก่าให้กาในเวลาเก่า
<coughs> นี่ก็ปลาดุกเนี่ย
ให้กาที่ต้นไปนะครับแพ ไม้ไผ่นะครับ ผู้ละลำ เพื่อไป
ทำเรือไฟ
ต่อเติมขยายข้อ
โอ้ทำขอก
ขยายข้อออก
โอ้ทำขอกควาย
เพื่อกัก งัวนะครับควบคุมโรค ประมาณ20 มื้อนะครับตามทางบริษัทก็ไปแจ้ง เพราะว่ามันเป็นกักโรคนะครับ กักโรคประมาณ20 มื้อนะครับ ทางที่หมอ ทางที่หมอที่หมอ เจ้าสิ่งสอนทางเรื่องงานนะครับนี่ ตามโครงการ มาหลังนี้นะครับเจ้าเกษตรกร
เอ๊ะบ่เห็นปลาบึกเลย
อันนี้
ปลาบึกปลาเผาะไม่ขึ้นกินเลยไปแล้วบ่
แจ้งให้ครับ พี่น้องนะครับเกษตรกรที่ได้นะครับ นี่เป็นขอความร่วมมือนะครับขอความร่วมมือกับพี่น้อง ให้ขึ้นไปนะครับขึ้นไป
แต่ปลาดุก
จับโน่นนี่นั่นนะครับซอยกันนะครับหรือว่าเป็นไป
ใกล้ๆตัวใหญ่ขนาด
กำลังใจกันนะครับเพราะว่า
ปลาดุกใหญ่หัววับอยู่
ธรรมชาติเฮา เพราะว่าตำบลนี้นะครับตำบลละทิศเนี่ยนะครับเป็น ตำบลน้ำรองของอำเภอบางยางนะครับนี่ เป็นขอด้วยพี่น้องนะครับสำหรับข้างนอกที่ใด ที่ใด นั่นเรื่องนะครับแจ้งให้พี่น้องนะครับเรียนก่อนนะครับไป เป็นกำลังใจนะครับในการนะครับที่ทางโดมนะครับทางโดม เพราะว่าช่วงนี้ ขยายข้อออกว่ามันตรงอื่นนะครับเพราะว่า ทาง เกษตรกรที่ ได้ ว่ารถไฟตามโครงการนะครับเป็น จัดหน่วยงานหรือว่าตั้ง นะครับตั้ง เป็นจุดเป็นจุดนะครับเป็นบ้านเป็นบ้านนะครับเพื่อไป เป่านะครับจนหอดจากทาง สาธารณสุขนะครับ หรือว่าทาง ผู้ว่านะครับลงมาหน่อยเจอก่อนนะครับที่จะ ที่สุดต้องการนะครับอันนี้ ก็แจ้งนะครับให้กับ พี่น้องและคนที่กรบ้านเฮานะครับอันนี้ก็ขอความร่วมมือนะครับขอความร่วมมือนำนะครับ เอาเรื่องกินอะไรก็ให้เอาไปด้วยกินที่ทางคุณนะครับ ในเรื่องการ
ปลาสลิดมาแล้วปลาสลิด
นะครับมีโอกาสจะ ซื้อกับเขานะครับ
ไปไหนแล้ว
ต่างๆนะครับในการพี่น้อง ได้อยู่กินนะครับที่เอาไป กินน้ำกันนะครับกินน้ำกันนะครับ ขอแจ้งนะครับพี่น้อง ที่ตอนบ้านเฮา ครับสำหรับ ในตอนนี้นะครับ มีสองสามเรื่องนะครับที่มาทางท่านแจ้งกับพี่น้อง สำหรับบ้านเฮานะครับสำหรับ ตอนรับฟังนี้นะครับ ขอฝากสวัสดีครับ
กล้วยหอมทองนะครับ เอาละมีโอกาสได้รุ่น ต้นใหญ่นะครับท่วมหัวแล้ว จะได้กินหมากหมดแล้ว จะได้กินหมากมันแล้ว ส่วนน้ำหวานนั้นแตกนอแตกยังเพียบเลย นะครับปลูกฝนเดียวได้นี่พี่น้อง ปลูกถึงจังหวะหน้าฝนพอดี ดินไหม้พร้อมครับ ดินขุดขึ้นไปใส่คันหน้าไว้ หอยหน่อยหน่อยก็คือผสมพันธุ์กันแล้ว เอาฟังนี่น้ำครับป่า มีผู้ฟัง เนี่ยเดี๋ยวเมื่อกี้แล้ว กลุ่มตัวเล็กตัวน้อย กลุ่มเอามาเลี้ยงใหม่ ตัวน้อยๆนะขึ้นมาแล้ว ตัวโดนครับถ้ามันใหญ่ขึ้นมานี่ มันผสมพันธุ์กันเองก็หลายเลยปลาตะเพียน ฝั่งนี้ตัวใหญ่กว่านะครับ ฝั่งนี้ตัวใหญ่กว่า น้ำพุดบูดอะไรนะ จะว่าเป็นปลานั่น หนักรวงครับ ล้มมาแล้วต้นข้าวผม หนักรวง หนักรวง น้ำยังบ่ยุบนะ นกกินเบิด นกมากิน เสียดายครับผมพี่น้อง นกกิน <laughs> ไม่เจอปลาบึกปลานั่นเลย 2 วันละ หยุดไม่ได้ให้อาหารมัน 3-4 วัน มันเกิดความเคยชินบ่ หรือมันหนีไปละ เหลือแต่ปลาดุกใหญ่ไปหยุดอยู่ โอเคครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เช้านี้ที่นครพนมให้อาหารปลาที่เลี้ยงไว้เหมือนเดิมเด้อพี่น้อง จากไปพร้อมกับต้นข้าวที่ถูกนกมากินแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ